บริษัทไทยฟอเรนต์หรือที่เรียกกันว่าคลังกระเบื้อง มีอัปเดตใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นี้มีอะไรบ้างไปดูกันเลย เปิดกันที่โซนกระเบื้องปูพื้นนะครับ บอกเลยว่ามีให้เลือกหลายลายสำหรับห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องครัวมีให้เลือกเยอะมากเลยครับ มีตั้งแต่ขนาด หกสิบคูณหกสิบ สี่สิบคูณสี่สิบ และต่อมานะครับ ก็จะเป็นโซนหลังคานะครับ จะมีตัวอย่างหลังคาให้เลือก มีหลากหลายแบรนด์เลยนะครับ อาทิตาเพชร เอส ซี จี ที พี ไอ โอรานนะครับ และนี่คือตัวอย่างของตาเพชรนะครับ มีหลังคาอะไรบ้างไปดูกันเลย นี่ครับ หลังคาคอนกรีต และก็หลังคาแผ่นเรียบ และต่อมานะครับ ก็ยังมีพวกไม้บันไดเซรามิก หรือว่าโครงหลังคา หรือจะเป็นแปแบบนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อพวกเราได้ที่คลังกระเบื้องเลยครับ มีพนักงานพร้อมดูแลคุณ จบครบทุกขั้นตอนครับผม